กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขกับคุณยายเนาะอยู่ทางฝ่ายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม เพราะว่าพอเที่ยงเองก็ได้ยินข่าวว่าคุณยายได้มาจากนก ถูกมาแล้ว2-3งวดครับผมได้โชคได้ลาภเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้เฮาก็จะพาท่านผู้ชมไปติดตามไปสอบถามกับคุณยายว่า เลขงวดนี้นกมาบอกหรือยังได้ตัวเด็ดๆหรือยังเพราะว่ามื้อนี้มันก็ใกล้แล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะใกล้หวยจะออกแล้วฉะนั้นแล้วเฮาก็ไปเบิ่งไปตามไปติดตามนำกันครับท่านผู้ชมกับแอดมินของเฮาทั้งฝ่ายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันเลยครับ
ค่ะ เอาบ่ นี่ล่ะค่ะ
น้องหยังก่อนน้องเพชรน้องหยังก่อน
อ๋อ น้องเฟรนน้องเฟรนน้องพอด ค่ะ สวัสดีคุณแม่ก่อนคุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ให้ทายแน่เนาะว่าโชคลาภเว้าให้ฟังแน่ เว้าให้แฟนคลับฟังแน่
ต้นไม้
จังว่ามีแต่ไม้มงคลเหลียวเบิ่งอยู่เมื่อก่อนมากินตาบักฮง
ประเภทตัวเลขโชคลาภต้องถามคุณแม่
คุณแม่คุณแม่มักเล่นเลขนี่ยายก็มักเล่นนี่
โอ้
ยายก็ถึงทุกงวด
อ่านคุณยายบ่
ถึงทุกงวดแต่ว่าถึงน้อย
ฮะ
ยายถึงทุกงวดแต่ว่าถึงน้อย
โอ้
เรามาซื้อหลาย
ก็ธรรมดาละผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่าซื้อ
เพิ่นก็เล่นตามกำลังเนาะค่ะเนาะ
กำลังเพิ่นว่าถามยายเพิ่นว่าถึงงวดเนี่ย
เพิ่นว่าให้ไปถามแม่
สามตัวก็สองตัว
คุณยายสวัสดีค่ะ อันนี้ร้านบ่อ๋อสวัสดีครับ
นี่กล้วย
คุณ
เฮ้ยแม่
กล้วยพนมอะไรนี่
อันกล้วยอีหยังเนี่ย
กล้วยพนมอันนั้นกล้วยงาช้าง
อ๋ออันนั้นง่าสร้าง
อันนี้ก็คือกันครับผม อันนี้ก็ช่วยน้ำโชคกัน
โอ้ บ่
น้ำโซ่
มันใหญ่ขึ้นเห็นบ่
ป้า
ได้หลายเที่ยเลยนี่
เอาเว้าให้แน่แม่เฮ็ดจะไดคือได้เว้าให้ลูกฟังแน่
ก็จะกินได้ต้นกล้วยนี่
ขึ้นในต้นกล้วยเลยบ่
เอามาจากกรุงเทพกันแล้วแม่เนาะ
อันนั้นมันตะกรุงเทพคือกันบ่
มาจากกรุงเทพ
ไปเฮ็ดจะไดคือไปเห็นเพิ่น
ไส้มาให้
เพิ่นอยู่พุ่นบ่
เพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นขุนมาให้นอค่านี่ล่ะ มาที่แรก มาปลูก มันออกเลยนอสาม
ต้นคาคืบนี่บ่เอามานั่น
เออมันลกมาให้เอามาให้ค่านี่เพราะว่ามันสิบ่เป็นมาเรียนหา
แสดงว่าเพิ่นปลูกอยู่พุ่นหลายแล้ว
บ่เพิ่นหัวก็เห็นเอามาให้แม่แม่ก็มาปลูก
ค่ะ
มันเป็นเพิ่นก็เอากลับขึ้นแม่อีกนอน
อ๋อเพิ่นเอานอเพิ่นเมื่ออีก โอ้
ใช่
ต้นกล้วยนำโชคบ่แม่
อือ
จักงวดแล้วก็แม่
อันนี่เอามาใหม่ได้สามงวดเด้อ
เอามาใหม่ๆ3 งวดติดพุ่นนะ ปาด
ได้สามงวด
คือเว้าเป็นตาสะอ่อนแท้
บัดนี้เขาเจ้ามาขอซื้อหลายเอาส่งเขาเจ้าบ่มีบัด
หมายความว่าจังได
อันเขาเจ้าเห็นนอมันงามเขาเจ้ามาขอซื้อบาด
ค่ะ
โชคเขาเจ้าเอาไปบาดเลย
โอ้บัดนี้ขายให้เขา เขาบูชาไป
จังว่าโอ้ยบัดเช้าอย่าให้เด้อสูบาด
โอ
เขาเจ้าโศกเขาหนีเพราะว่า
้ ค่ะกับบ่แม่นว่าบ่อยากให้ดอกคันเอาไปให้เฮาเพิ่นสิบ่มีโชค
เออเฮาบ่มีโชคบัดนี้
ก็เลยบ่ได้ให้มันบ่ให้เขาไปจักนอคะ
โอ้ยได้เฮ้
เนี่ยโอ้
บ่วันตั้งไม่แล้ว
ค่ะ
มาตั้งไม่ก็
จักปีแล้วแม่อันต้นกล้วยน้ำโชค
นี่มา2 ปีแล้ว
เป็นจังไดตะพัดได้เพิ่นมา
มันก็ใครอยู่เด้ถือเรียกมาเรื่อยๆอยู่เด้
ฮะ
เจอใหม่ทุกงวด
ถึกทุกงวดบ่
แต่ว่าข่อยบ่ซื้อเท่าไหร่
ค่ะ
ข่อยได้เท่าละ20 บาท30 บาทนี่
10 20 30สูงสุดบ่เกิน100
ข่อยบ่ถึงนั่นจักเที่ย
โอ้คือดีแท้แม่ก็ดีตัวเนาะ
ไปซื้อแต่ซ้ำ
ถ้าจังบ่ได้เสียหลาย <laughs> แต่ว่าคันมันถือกันซื้อหลายๆรถเป็นหยัง
ซื้อเท่าละ500
<laughs> ฮะ
เท่าละ500เงินดินแต่ว่ามันหลายตู้
ดีใจบ่ ค่ะดีใจบ่แม่
โอ้ยก็ดีใจเนาะถือเลขไผสิบ่ดีใจ
<laughs> พ่อแม่นมาถืองวดนี้แล้วบัดนี้อันเฮานำเอาอีกจังซี่นะมันถือคู่งวดหลายนำเอาอีกจังซี่บ่มีบ่
ก็ถือก็ได้ทุกงวดอยู่เด้
บ่ บัดงวดนี้ได้ตัวใดวะลูกถามเนี่ย
งวดนี้
เบิ่งไป
อันนกฮ้องบอกแกสิคิวบ่คิว
นกฮ้องนกอยู่ไสอยู่ในห้างนี่บ่
บ่ยมันบินมามันบอกมันฮ้องบอกเด้อ
<laughs>
บางหันมัน79 79เขาก็ซื้อก็ได้เนาะ 79บัดนี้มันบอกอัน
เอาบ่ งวดมันฮ้อง79นั่นบ่
ถือเต็มเลย
อ๋อค่ะ
มันบอก งวดนี้มันว่าอัน466 466
466 เลขก็ตรงกันเลยตัวนี้
466
นั่นล่ะ
ครับ
อันของพ่อพัด766
เออมันออกมือเพิ่นอัน 76
อยู่ฝ่ามือเพิ่นอ๋อ
เบิ่งดวงนี่ล่ะเมื่อวานนี่ก้อนนี่เห็นนี่ขึ้นงามนี่
ครับ
ค่ะโอ้เพิ่นว่าเห็นอยู่ฝ่ามือ แม่ขี่เราให้ฟังว่าหั่นหนูก็เลยว่าขออนุญาตมาถ่ายเพิ่นได้อยู่บ่น้อหนูว่า
เออ น้องสาวนั่น
เอาเพิ่นน้องแม่บ่โอ้เพิ่นดูดวงแม่นเนาะ
น้องสาวผู้นั่นก็น้องสาวเล่นผู้อยู่อันเบิ่งน้ำมนต์น่ะ
บ่ อ๋อ ค่ะค่ะหนูไป
น้องสาว
ถ่ายอยู่
น้องสาวลาน
หนูขออนุญาตเพิ่นอยู่ถ่ายลงให้แฟนคลับแฟนช่องอยู่ผู้ฝนอันนั้นก็แม่นอยู่ แม่นคือกันเบิดทุกคน
น้องสาวลาผู้นั้น
เอาจังว่าเฮือนหลังนี้คือมีแต่โชคแต่ดวงแท้เนาะหนูว่า เป็นแต่อยากมานำมาตามอยู่
บัดนี้ น้องสาวลาเฮ็ดที่แรกๆ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็คิวอยู่ ซุมื้อนี้บ่ให้มันบอกคิวปานใด
ค่ะ เป็นยังไงแม่
เขาเจ้าสิฆ่ามัน
โอ้
โอ้คนกลัวอันตรายเหรอครับ
เออ
อ๋อ
เพิ่นได้ว่าอย่าสิบอกคักหลายชี้มึงบังไว้แน่เพิ่นสิฆ่า
ให้เพิ่นปริศนาให้เพิ่นแน่นอผู้ใดมีบุญมีโชคจังใดสิบ่
นั่นล่ะก็เลยบ่อันนั้นเด้เดี๋ยวนี้พี่วังหันบอกแม่นอีหลีเดี๋ยวนี้
อ๋อค่ะ ค่ะ
มึงบอกเขาข้างเขาฆ่ามึงตายเด้ว่ะ
ค่ะ
แม่นอีหลีซั่นแกว่า
โอ
เขาก็นำมาฮอดเฮียนอยู่ตัว
้ ค่ะเอาอันหนูขออนุญาตถ่ายแม่ได้นี่จักหน่อยเนี่ย
เงิน
บ่เป็นหยังดอกเนาะ <laughs> วันนี้หนูถามแน่งวดนี้เนี่ยแม่มักตัวใดก่อนวังหัน
ก็ยังว่าอันเจ็ดอ้วน466
466
ไป
นกบอกได้บ่ยาย
นกบอกเขาสิเอาตัวนี้ล่ะ
นกบอก ต้นกล้วยได้บ่ มีบ่
ต้นกล้วยนี่งวดนี้บ่ได้ครับบ่ได้ทันได้เบิ่งอยู่
บ่ทันได้เบิ่งบ่ เอาคันเมื่อใดเบิ่งอันบอกลูกในเด้อว่าได้บ่ถ้าเธอลูกไกลมาแหม
เออ
จังสิมาถามใหม่ให้แม่ขอเพิ่นซะก่อน
ก็ว่าเยอะ ก็ว่าอยู่นี่น้ำนกอยู่นกบอกสามเที่ยมันถึงสามเที่ย
ค่ะ
จังว่า
ยายโชคดีมาสามเทื่อแล้ว
ช่วงนี้มืองวดนี้มันสิแม่นบ่
โอ
ครับ
้ ถืกมาสามเทือกับนกแล้วบอกสามเทือถืกสามเทือ
จังว่างวดนี้มันสิคิวบ่ซั่นเด้
งวดนี้บ่รู้คือกันแม่นเนาะแม่ อ๋อค่ะ
คุณแม่นกอยู่ไสครับนี่นกอยู่บ้าน
หวยมันบินมานี่ดอก
โอ้นกบินมาบอกเลยนี่
นกอีหยังล่ะแม่
นกตัวน้อยๆขาน้อยๆนกแต้มปูนนี่อย่างเดียว
มันเว้าสัตว์ดิ
มันว่าสัตว์เหรอดิ
โอ
อัน้ นอนซื่นขึ้นยามเช้าเจ็ดเก้าก็อ่อนเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเฮ้อ บอกกูอีกแล้วว่ะกูก็มาซื้อ
ตัวเก่าคือตัวใหม่คะ
อันตัวเก่าน่ะ
นกตัวเก่ามาบอกงวดที่แล้วบอกเจ็ดเก่าบ่ครับ
โอ้อัน ตัวที่เคยบอกถือแม่นบ่นี่
เออ แต่ว่างวดนี้มันว่าอัน469อ้น466
466ส่วนมากเพิ่นสิบินมาตอนใดค่ะตอนเช้าหรือตอนแลง
มื้อเช้ามื้อแลงตลอด
อ๋อมาเช้าเย็น
คันสมมุติว่าแกก็สิให้โชคอยู่ดอก
ครับ
ค่ะ
เฮามานั่งอยู่นำฮ่มไม้นี่
ค่ะ
มันก็สิบินมาใกล้ๆมันก็ส่องหน้าอยู่
โอ้มาซองมึงย่ายยังสิบ่ครับ
ส่องมึงก็ฮ้องบัด
ครับ
เออแล้วก็มันก็บินไป
ค่ะ ค่ะ
คันเฮายับไปฮ่มนั่นมันก็ยับมาฮ่มนี่มันก็มาฮ้อง
ค่ะ ค่ะ
โอ้มันให้โชคอีนี่ข้อยว่า มันเป็นจั่งซั้นเดะ
เอาหันเอานี่ให้เพิ่นกินอยู่บ่แม่
อันก็บ่แต่ว่ากล้วยแขวนไว้อยู่
เพิ่น อ๋อแผนไว้เพิ่นผ่านมาแล้วแต่เพิ่นสิกินบ่กินเนาะ
แขวนไว้นำ แขวนไว้นำกกไม้นั่น ก็แล้วแต่สิกิน
แต่ตัวเก่าบ่แม่
ตัวมันมีนกสองตัวเนี่ย
บ่อ๋อ
มันฮ้องทับกันเด้อ
ค่ะ มันฮ้องจังไดตัวหนึ่งฮ้องคือกันบ่
ฮ้องคือกันแต่ว่าคันมันว่าอัน79ตัวนึงว่า97จั่งซี้นะ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ <laughs> ตัวเดียวกันลักษณะ
บ่สองตัว
สองตัว
บ่แม่นอันซ้ำว่าตัวเดียวกันผู้หนึง79ผู้หนึง97นั่นแหม
มันเถียงกัน คันมันว่า 46ตัวนึงว่าก็64จั่งซี้ว่ะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
แล้ว
สามงวดต่อกันนี่บ่ครับ
สามงวดติดป๊าดบ่ธรรมดาตัวนี้466เนาะแม่เนาะ
แต่ว่าเขาบ่ซื้อเสียละเขาซื้อเสียละ20 บาท
ครับบ่เป็นหยังครับซื้อเท่าใดก็มีโชคคือเก่า
เออ
ครับ
เอาเสียละ20 บาท
เฮาก็บ่ได้ว่าสนับสนุนให้
ครับ
ซื้อเลขซื้อเบอร์ท่านผู้ชมแต่ว่าหากมาถามเบิ่งซื่อๆแม่เพิ่นว่ามีโชคจากนกก็เลยถามว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ466เนาะแม่เนาะ
466 466 6ถ้าข่อยไปซื้ออัน 46 มื้อนี้
ครับ
ฮะ
นกบอก
46นกบอก
นกบอกตัวใด
มันมาออก54น่ะ
นกบอกตัวใดแม่
ออก64นั่น
โอ้ มันออก64นกบอก54
อันนกน่ะบอก64มันมาออก54บอกโอ้ยผิดตัวเดียวข่อย
64 โอ้
<laughs> ครับ
ว่า
ค่ะ
ผิดตัวเดียวงวดนี้เฮาผิดตัวเดียวอ่ะบ่ได้ทำงวด
บ่ได้กลับไปกลับมา
บ่ได้ซื้อขึ้นจักหน่อยเนาะยายเนาะ
ก็ว่าน้องว่า46 มันมาออก45เนาะ
ค่ะ
มื้อนี้ผิดตัวเดียว
มันต้องลงแต้มหนึ่งเนาะแม่เนาะ
ห่วย
มันต้องลงแต้มหนึ่งมันจังสิถูก
มัน ลงตัวนี่ว่ะ
แต่ว่าส่วนมากมันขึ้นแต้มลงแต้มหรือว่ามันสิตรงๆแม่
มันก็ว่ามันส่งมาหลายงวดแล้ว
ตรงมาจากงวดแล้วคะคุณแม่
แต่พัดมันบอกมานี่ มันอยากส่งทุกงวดอยู่
ครับ
มีงวดบางอัน
46
46น่ะ
มาออก45
มันออก45
ครับ คิดไปแต้มเดียวครับ
เจ้างวดนี้มันสิถือบ่หั่นเด้
ค่ะ เอาขอบคุณคุณแม่หลายๆนะคะแม่เดี๋ยวมื้อหน้าลูกสิขออนุญาตเด้อ
โอ้อยากเห็นเด้นกยาย
ถ่ายต้นกล้วย
อยากเห็นนกเพิ่นจะมาอีกอยู่บ่
เอามัน
มัน ตัวน้อยๆปีล่างๆหรอก
เฮาสิเห็นอยู่บ่
มาบ้านใดมาบ้านนี่บ่ครับหรือบ้านยาย
อยู่เฮียนพุ่น
อ๋ออยู่เรือนยายเนาะ
อยู่ในบ้าน
ข้างเฮือนนี่บ่
ครับเนาะ
ผู้ในบ้าน
โอ้คุณแม่เพิ่นบ่ได้อยู่นี่เพิ่นมา
ครับ
อันลูกสาวนี่เขาออกมาเล่น
เฮือน
ครับ
อ๋อ
ลูกสาวเล่น
แม่มาเล่น
อ๋อ มาเรียนบ้านลูกสาว
คุณแม่เพิ่นอยู่เฮือนข้างใน อ๋อมาเล่นเนาะแม่เนาะ
ผู้หลวงกับน้องสาว
ค่ะ
ครับ
ผู้อยู่ทงน่ะน้องสาวด่า
ค่ะ
ใครเป็นผู้ใหญ่เขา
หมอตีนบ่ครับ
อ๋อ
<laughs>
ตี้คลี่คุณแม่ขอโทษด้วยค่ะคุณแม่ซื้อหยัง
ชื่อน้อง
คุณแม่น้องคุณแม่น้อง อันนั้นคุณแม่
ไปได้
แม่ตี้คุณแม่ขี้อันนี้คุณแม่น้อง
73 แล้วข่อย 73
ครับ คุณยายก็อายุ 73บ่ครับครับ
ค่ะ เอาถ้าติดตามรับชมนะคะสำหรับตัวเลขอันนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือบ่เข้าแต่ว่าก็ขออนุญาตคุณแม่ถ่ายทำให้แฟนคลับแฟนช่องได้เบิ่งคันไผมักกะ ลองพิจารณาเบิ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่คุณแม่เพิ่นบ่ได้ซื้อหลายเด้อเพิ่นซื้อ10 บาท20 บาทเนาะแม่เนาะเว้าสู่ฟังเนาะแม่เนาะ
ซื้อ ก็แม่นตัวข่อยซื้อซ้ำนี่ข่อยบ่ได้ซื้อหลาย
ค่ะ ค่ะ บ่แม่นว่าเฮาสิมาถ่ายทำอันให้แบบว่าเล่นหวยรวยเบอร์กันขนาดนั้นเนาะแม่เนาะ
แม่น ข่อยซื้อแต่ซ้ำนี่
ครับ
ก็นี่ข่อยเงินก็บ่มีเนาะ
ครับ
ก็ซื้อไปพอได้ฟังซื่อ
พอได้ฟังเนาะครับ
มันนั่นถือก็เอาเนาะ
นี่ก็บอกให้ฟังแต่นกมาบอกติดต่อกันหลายงวดแล้วครับ
เป็นความเชื่อของไผของมันนะคะท่านผู้ชมคุณแม่เพิ่นผัดเชื่อแล้วเพราะว่าเพิ่นถือมาแล้ว3 งวดเนาะนกบอกเท่าใดก็ซื้อเอาซื้อเอาเนาะแม่ ตับมา3 งวดแล้ว
เขาเจ้าจะซุ้มเขาเจ้าเคยถึงนะเขาเจ้าก็ถามดิ
ค่ะ
ได้ตัวนี้บอกเขาเจ้าเขาเจ้าก็ถึงน้ำหนูแม่
บ่ พระเจ้าก็โชคดีนะแม่โอ
แต่ว่าเลขนกกับตรงกับเลขคุณพ่อเลยเลขคุณพ่อขึ้นบนฝ่ามือกับ766
้นะคะ
766 เบิ่งแล้ว
ครับ
66เลขไทยนำกันเนาะ
น้องสาวน่ะเบิ่งให้อยู่มื้อนั้นมาเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ อ
ก็ขึ้นเลยนี่
คืรับ
ม
เกณฑ์นี่งาม
ครับ
อืมค่ะ
766
ค่ะ
คุณยายเห็นกับเพิ่นบ่
เห็นข้อยก็นั่งอยู่เบิ่งนำกันนี่ล่ะ
โอ้ครับ
โอ
เบิ่งนำกันเลย
้
ครับ
เอางวดนี้ 3 ตัวสิเป็น 4 โอ้ย 466 หรือว่า 766
นกมันว่าสี่เดียว
ค่ะ
466 แต่เลขบนฝ่ามือของพ่อเป็น 766
ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม
ผู้ใดอีกขี้ยังไง
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับตัวเลขของคุณยายนะคะ เพิ่นก็ได้ตัวเลข 466 นะคะ ส่วนตัวเลขของลูกเขยเพิ่นนะคะ ที่ขึ้นอยู่ฝ่ามือก็บอกว่าได้ 766 นะคะท่านผู้ชม ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะ ขอให้สุผู้สุคนโชคดีมีโชคลาภนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์